สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวเทคโนโลยีที่น่าสนใจกับเราในวันนี้นะครับ คือ เอ ไอ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเอ่อกำลังก้าวไปไกลกว่า แค่การเป็นเครื่องมือตอบคำถาม หรือแชทบอทที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ มันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่า แบบว่าผู้ร่วมงานดิจิทัลที่สามารถลงมือทำงานต่างๆ ที่ซับซ้อนได้เองเลย ลองนึกภาพผู้ช่วยส่วนตัวดิจิทัลที่แบบจัดการตารางงาน ตอบอีเมล หรือค้นข้อมูลสรุปให้เราได้เลยทันทีอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Agentic เอ ไอ หรือ เอ ไอ ที่มีความสามารถในการดำเนินการด้วยตัวเองนี่แหละครับ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาเอ่อจากหลายแหล่งเลยนะครับ มีทั้งบทความวิชาการอาอย่างวิกิพีเดีย แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญด้าน Automation แล้วก็ เอ ไอ อย่างเช่น Svenia Prompt Expert BotPress Beep Excel Data Espresso มีวิดีโอสาธิตการสร้างจริงจากช่องอย่าง Leon Van Sil แล้วก็ Mythics Media ด้วย แล้วก็มีมุมมองจากภาคธุรกิจผ่าน True ไอ ดี ซี แล้วก็เอ่อกระทู้พูดคุยในชุมชนนักพัฒนาอย่าง Reddit ด้วยครับ เป้าหมายวันนี้นะครับ คืออยากจะชวนกันมาทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้น ว่า Agentic เอ ไอ เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไง มีศักยภาพแค่ไหน แล้วตอนนี้เนี่ยโลกเราเอาไปสร้างเอาไปใช้งานกันถึงขั้นไหนแล้ว เริ่มกันเลยนะครับคำถามแรกเลยที่หลายคนอาจจะสงสัย Agentic เอ ไอ ที่ว่าเนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ Agentic เอ ไอ ก็คือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกออกแบบมาให้เอ่อสามารถดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายที่กำหนดได้ด้วยตัวเองค่ะ มันสามารถรับรู้สภาพแวดล้อม คือรับข้อมูลเข้ามา แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำงานต่างๆ โดยที่ต้องการการควบคุม หรือว่าการแทรกแซงจากมนุษย์น้อยมาก หรืออาจจะไม่ต้องเลยในบางงานนะคะ จุดเด่นสำคัญก็คือความเป็นอิสระในการทำงานนี่แหละค่ะ
ฟังดูเหมือนเอ่อก้าวกระโดดเหมือนกันนะนะครับ จาก เอ ไอ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ แล้วถ้าเทียบกับพวกระบบอัตโนมัติเดิมๆ Automation หรือว่าพวกแชทบอทเนี่ย มันต่างกันชัดเจนตรงไหนบ้างครับ
อ๋อค่ะ มีจุดต่างสำคัญอยู่หลายอย่างเลยค่ะ ถ้าเทียบกับ traditional automation หรือ อาร์ พี เอ นะคะ พวกนั้นมันจะเหมือนหุ่นยนต์ที่ทำงานตามสคริปต์หรือกฎที่ตั้งไว้แบบเป๊ะๆเลย ทำซ้ำๆเดิมๆ ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนนิดหน่อยก็อาจจะไปต่อไม่ได้ละ แต่ Agentic เอ ไอ เนี่ยมันจะแบบว่ามีความยืดหยุ่นกว่าค่ะ มันใช้ เอ ไอ ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนวิธีการได้ แล้วก็เรียนรู้จากผลลัพธ์ได้ด้วย ไม่ได้ยึดติดกับกฎตายตัวแบบนั้น ส่วนถ้าเทียบกับแชทบอททั่วไปนะคะ แม้ว่าแชทบอทยุคนี้จะฉลาดขึ้นมาก แต่หน้าที่หลักๆ ก็ยังเป็นการคุย การให้ข้อมูลตอบคำถามใช่ไหมคะ แต่ Agentic เอ ไอ เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อลงมือทำค่ะ มันไม่ได้จบแค่ให้ข้อมูล แต่ต้องไปทำต่อให้เป้าหมายสำเร็จ เช่น ไปจองตั๋วเครื่องบินให้เลย หรือจัดการคำสั่งซื้อ หรือวิเคราะห์ข้อมูลแล้วสร้างเป็นรายงานออกมาให้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอ่ออาจจะมีคนสับสนกับคำว่า A I automation นิดหนึ่งนะคะคำนั้นมักจะหมายถึงการเอา A I มาใช้แค่บางส่วนของกระบวนการทำงานอัตโนมัติ เช่น ใช้ A I ช่วยอ่านสรุปอีเมลก่อนส่งต่อให้คน แต่ Agentic A I จะมองภาพรวมของเป้าหมายที่ใหญ่กว่า แล้วมันตัดสินใจเองเลย ว่าจะต้องใช้เครื่องมืออะไร ขั้นตอนไหนก่อนหลัง เพื่อให้งานนั้นเสร็จทั้งหมดด้วยตัวมันเอง
อ๋อครับครับ เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนกับว่าถ้า automation แบบเก่าเป็นคนทำตามคู่มือเป๊ะๆ Agentic A I ก็อาจจะเหมือนพนักงานใหม่ที่เก่งแล้วก็คิดเป็นที่เราแค่บอกเป้าหมายกว้างๆ เขาก็ไปหาวิธีจัดการมาให้เราได้เลยอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะค่ะ หรือเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่คิดเองได้ เทียบกับเครื่องจักรในโรงงานที่ทำตามคำสั่งเท่านั้น
ครับ น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วการที่มันจะคิดเองทำเองได้ขนาดนั้นเนี่ยครับ โครงสร้างข้างในของมันต้องมีอะไรบ้างครับ คือถ้าเปรียบเป็นสิ่งมีชีวิตมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ค่ะ การเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตนี่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของ Agentic A I ก็มีความคล้ายๆกันค่ะ หนึ่ง ก็คือสมอง Reasoning Engine อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็คือพวก Large Language Model หรือ L L M ที่เราคุ้นเคยกันดี อย่าง จี พี ที สี่ Claude สาม หรือโมเดลอื่นๆ นะคะทำหน้าที่คิด วิเคราะห์ ตีความคำสั่ง วางแผนแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อ สอง ก็คือประสาทสัมผัส Sensor Input อันนี้เป็นช่องทางรับรู้ข้อมูลจากข้างนอกค่ะ อาจจะเป็นคำสั่งที่เราพิมพ์เข้าไป เนื้อหาในอีเมล ข้อมูลเรียลไทม์จาก A P I หรือแม้แต่ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ สาม คือความจำค่ะ ส่วนนี้สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้agent ไม่ใช่แค่ตอบสนองต่อคำสั่งปัจจุบัน แต่เรียนรู้แล้วก็ทำงานต่อเนื่องได้ มันมีหลายระดับนะคะ แบบแรกคือความจำระยะสั้น หรือ conversation history ช่วยให้จำบริบทการคุยปัจจุบันได้ว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่ ถามอะไรไปแล้วบ้าง ต่อมาคือความจำระยะยาวหรือ long term memory อันนี้ทำให้agent จำข้อมูลสำคัญข้าม session ได้ เช่นจำความชอบส่วนตัวของผู้ใช้ หรือข้อมูลลูกค้าเก่า อย่างในตัวอย่างของคุณลีออนแบนซิลนะคะ เขาแสดงให้เห็นการเชื่อม agent กับฐานข้อมูลข้างนอกอย่าง Airtable เพื่อบันทึกแล้วก็เรียกใช้ข้อมูลความชอบเรื่องอาหารของผู้ใช้ทำให้คุยครั้งต่อไปมันรู้ใจเรามากขึ้น แล้วก็มีฐานความรู้เฉพาะหรือ knowledge base ที่ใช้เทคนิค RAG ค่ะ Retrieval Augmented Generation
อ๋อ ครับครับ RAG ที่เคยได้ยินกัน
ใช่ค่ะ หลักการคือ แทนที่ A I จะตอบจากความรู้ทั่วไปอย่างเดียว มันจะไปค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากแหล่งข้อมูลเฉพาะที่เราให้ไว้ก่อน เช่น คู่มือผลิตภัณฑ์ หรือเอกสารภายในองค์กร แล้วค่อยเอาข้อมูลนั้นมาเสริมในการสร้างคำตอบหรือการตัดสินใจทำให้ผลลัพธ์มันถูกต้องแล้วก็ตรงกับบริบทเฉพาะทางมากขึ้นค่ะ สุดท้ายส่วนที่ สี่ ก็คือมือและเท้า actuators tools ค่ะ อันนี้คือส่วนที่ทำให้ agent สามารถลงมือทำในโลกดิจิทัลได้จริง ๆ เช่น การเรียกใช้ เอ พี ไอ เพื่อส่งข้อมูล จองบริการ ดึงข้อมูลล่าสุด หรือการเข้าถึงจัดการฐานข้อมูล การท่องเว็บหาข้อมูล หรือแม้กระทั่งสั่งงาน Workflow อื่น ๆ ที่เราสร้างเตรียมไว้ให้ค่ะ ซึ่งเบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยเทคโนโลยี เอ ไอ พื้นฐานหลายอย่างนะคะ ทั้ง เอ็น แอล พี เพื่อเข้าใจภาษา Machine Learning Deep Learning Reinforcement Learning เพื่อให้มันเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกได้ แล้วก็ Multimodal Learning เพื่อประมวลผลข้อมูลหลาย ๆ แบบพร้อมกัน ทั้งข้อความ ภาพ เสียง
ในช่วงหลังๆ นี้เราถึงได้ยินคำว่า Agentic เอ ไอ หรือเห็นคนพูดถึงการสร้าง เอ ไอ แบบนี้กันเยอะขึ้นมากเลยครับ มันเข้าถึงง่ายขึ้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้บูมขึ้นมา ก็คือการเติบโตของแพลตฟอร์มประเภท No Code Low Code อย่างเช่น เอ็น เอ็น Make หรือ Zapier นะคะแพลตฟอร์มพวกเนี้ยออกแบบมาให้การสร้างระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อน รวมถึง Agentic เอ ไอ เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เอ่อง่ายขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะต้องใช้โปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดกันวุ่นวาย ตอนนี้คนที่มีความเข้าใจเรื่อง logic การทำงาน หรือแม้แต่คนทำงานสายธุรกิจ ก็เข้ามาลองสร้าง agent ของตัวเองได้ โดยใช้interface แบบลากวางหรือ drag and drop เป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ แสดงว่าเครื่องมือมันพร้อมมากขึ้น ถ้าอย่างนั้นการสร้าง agent ขึ้นมาใช้งานจริง ๆ โดยใช้แพลตฟอร์มอย่าง เอ็น เอ็น เป็นตัวอย่างเนี่ย มันต้องทำอะไรบ้างครับ พอจะอธิบายหลักการคร่าว ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าเราดูใน เอ็น เอ็น เป็นตัวอย่างนะคะ การสร้าง agent เนี่ยจะมีองค์ประกอบหลักๆ ให้เรากำหนดค่า คล้ายๆ กับที่เราคุยกันเรื่องส่วนประกอบเมื่อกี้นี้เลยค่ะ อย่างแรกเราต้องเลือกสมอง เอ ไอ Chat Model ก่อน ว่าจะใช้ แอล แอล เอ็ม ตัวไหนเป็นแกนหลักในการคิด จากนั้นก็กำหนดส่วนความจำ Memory ว่าจะให้ agent จำข้อมูลแบบไหน ระยะสั้นในบทสนทนาปัจจุบัน หรือจะเชื่อมกับฐานข้อมูลข้างนอกเพื่อทำเป็นความจำระยะยาว แล้วก็ที่สำคัญคือการเพิ่มเครื่องมือ tools ให้กับ agent ค่ะ ซึ่งในแพลตฟอร์มแบบนี้ เขามักจะทำให้เราเชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ ต่างๆ ได้ง่าย หรือสร้างเครื่องมือเฉพาะกิจขึ้นมาเองก็ได้ และจุดที่แบบว่าทรงพลังมากๆ คือความสามารถในการให้ agent หนึ่งตัว เรียกใช้งาน Workflow หรือ agent อื่น ๆ ที่เราสร้างแยกไว้ต่างหากได้ อันนี้เปรียบเหมือนการสร้างทีม agent ที่ทำงานประสานกันได้เลยค่ะ
ครับครับ แล้วเรื่องของการเขียนคำสั่งหรือ prompt ล่ะครับ มันสำคัญแค่ไหนในการทำให้ agent ทำงานได้ฉลาด แล้วก็ตรงตามที่เราต้องการ
โอ้โห สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ prompt คือวิธีที่เราสื่อสารความคาดหวัง แล้วก็กฎเกณฑ์ให้กับ เอ ไอ นะคะ โดยทั่วไปจะมี สอง ส่วนหลักๆ ค่ะ หนึ่ง คือ System Prompt อันนี้เหมือนการกำหนดบทบาท บุคลิก แล้วก็ขอบเขตการทำงานให้ agent ค่ะ เช่น คุณคือผู้ช่วยการตลาดนะ ต้องตอบด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แล้วก็ใช้ข้อมูลจาก Tool A กับ B เท่านั้นนะในการตอบคำถามแคมเปญล่าสุดอะไรแบบนี้ การเขียน System Prompt ที่ชัดเจน ละเอียดมีโครงสร้างที่ดี บางทีอาจจะใช้ Markdown ช่วยจัดระเบียบก็จะช่วยคุมพฤติกรรม agent ได้มากค่ะ สอง คือ User Prompt อันนี้ก็คือคำสั่งเฉพาะหน้าสำหรับงานนั้นๆ ที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไป เทคนิคเพิ่มเติมก็มีนะคะ เช่น การให้ตัวอย่างที่ดี หรือ Few Shot Prompting หรือการบอกข้อมูลบริบทสำคัญ เช่น เวลาปัจจุบันให้ agent รู้ อย่างใน เอ็น เอท เอ็น ก็ใช้ at dollar sign now ได้ นอกจากนี้แพลตฟอร์มอย่าง เอ็น เอท เอ็น ยังมีความสามารถให้ AI ช่วยคิดได้ด้วยซ้ำว่า จะต้องใส่ข้อมูลอะไรลงใน tool ที่มันจะเรียกใช้ โดยดูจากบริบทการคุยตอนนั้น ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มความยืดหยุ่นได้อีกมากเลยค่ะ เหมือนแนวคิด from AI ที่ทาง s เ v e n i a หรือ DevExcel พูดถึง
โอ้การสร้างความดังระยะยาวนี่น่าทึ่งนะครับ ที่ว่า agent จำความชอบเราได้ข้ามวันข้ามคืน หรือการสร้างทีม agent ให้ทำงานร่วมกันได้นี่ มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดเรื่อง Multi-Agent Systems หรือการให้ agent หลายตัวทำงานร่วมกันเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจมากเลยค่ะ อาจจะเป็นแบบง่ายๆ คือ agent หนึ่งทำงานเสร็จก็ส่งต่อให้อีกตัวทำต่อ เป็นแบบ sequential หรือแบบที่ซับซ้อนขึ้นก็คือมี agent หัวหน้าทีม คอยประเมินสถานการณ์ แล้วเลือกมอบหมายงานให้ agent ลูกทีม ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ผ่านการเรียกใช้ workflow อื่น ๆ ที่เตรียมไว้ วิธีนี้ทำให้สร้างระบบที่ซับซ้อนแล้วก็ยืดหยุ่นมาก ๆ ได้เลยค่ะ
ฟังดูมีความสามารถหลากหลายจริง ๆ ครับ แล้วในโลกความเป็นจริงตอนนี้มีตัวอย่างที่ชัดเจนไหมครับว่า Agentic AI ถูกนำไปใช้งานในด้านไหนบ้างแล้วครับ
เริ่มเห็นการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างแรกคือการทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์ Web Browsing Agents ค่ะ มีเครื่องมืออย่าง OpenAI Operator หรือ Perplexity Comet ที่ agent สามารถควบคุมเบราว์เซอร์ของเราเพื่อทำงานต่างๆ ได้เลย เช่นค้นหาข้อมูล เปรียบเทียบราคา กรอกฟอร์ม หรือแม้กระทั่งจองบริการต่างๆ แทนเรา
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ แต่มันก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะ เรื่องความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัย เพราะ agent อาจจะต้องส่งข้อมูลหน้าเว็บ หรือข้อมูลส่วนตัวเรากลับไปประมวลผลข้างนอก หรือบางทีใช้โปรโตคอลที่ไม่ปลอดภัย ก็อาจจะเสี่ยงข้อมูลรั่วไหลหรือถูกโจมตีได้ค่ะ อันนี้ต้องระวัง
ครับครับ เป็นประเด็นสำคัญเลย
มากขึ้นด้วยค่ะ เช่น agent สำหรับงานขาย งาน เอช อาร์ e-commerce อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจโรงแรมที่ช่วยจัดการงานเฉพาะทางเหล่านั้น ส่วนในองค์กรขนาดใหญ่ ก็เริ่มมีการนำไปใช้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ เช่น บริษัท Genomtech ใช้ agent ช่วยเร่งกระบวนการวิจัยพัฒนายา หรือ Amazon ใช้ agent ช่วยในการอัปเกรดระบบ ไอ ที ครั้งใหญ่ หรือ Rocket Mortgage ใช้ agent วิเคราะห์ข้อมูลสินเชื่อเยอะๆ เพื่อให้คำแนะนำลูกค้าได้แบบเฉพาะบุคคลมากขึ้นค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์ในหลายแวดวงเลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่า โครงการนำร่อง Generative AI หลาย ๆ โครงการในองค์กรใหญ่ ๆ เนี่ย อ่อกลับยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ มีการศึกษาจาก เอ็ม ไอ ที ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่พบว่าโครงการนำร่องหรือ Pilot Projects เกี่ยวกับ Generative เอ ไอ ในองค์กรใหญ่ ๆ เนี่ย กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ยังไม่สามารถสร้างผลกระทบที่วัดผลได้ในเชิงธุรกิจ หรือส่งผลต่อกำไรขาดทุนหรือ พี แอนด์ แอล ได้อย่างชัดเจน สาเหตุหลักที่เขาระบุเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวเทคโนโลยี เอ ไอ ไม่ดีนะคะ แต่เป็นความท้าทายในการผสานรวมหรือ integration ค่ะ คือการเอาเทคโนโลยีใหม่นี้เข้ากับระบบงานเดิม กระบวนการทำงานเดิม หรือวัฒนธรรมองค์กรที่มีอยู่ ซึ่งมันมักจะซับซ้อนยุ่งยาก แล้วก็ใช้เวลามากกว่าที่คิดไว้ตอนแรกค่ะ
อ๋อ ครับครับ นั่นเป็นมุมที่น่าคิดมากเลยครับ แสดงว่าถึงแม้เครื่องมืออย่าง เอ็น เอ เอ็น หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ จะทำให้การสร้าง agent ง่ายขึ้น แต่ความท้าทายที่แท้จริงที่ เอ็ม ไอ ที ชี้ให้เห็นก็คือการนำมันไปใช้งานให้เกิดประโยชน์จริง ๆ ในบริบทของธุรกิจเดิมนี้เอง
ถูกต้องเลยค่ะ การสร้าง prototype หรือ proof of concept อาจจะไม่ยากเท่ากับการนำไปใช้งานจริงในสเกลใหญ่หรือ deployment at scale แล้วก็ให้มันทำงานร่วมกับระบบอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นแล้วก็น่าเชื่อถือ อันนี้คือความท้าทายใหญ่ค่ะ
ครับ แล้วความสามารถในการทำงานด้วยตัวเอง หรือความเป็นอิสระที่เรียกว่า autonomy ของ agent พวกเนี้ยครับ มันมีระดับขั้นไหมครับ หรือว่าทุกตัวเหมือนกันหมด
อ๋อ มีการแบ่งระดับขั้นไว้ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพการพัฒนาได้ชัดเจนขึ้น ทาง True ไอ ดี ซี เขาก็อ้างอิงแนวคิดการแบ่งเป็น สี่ ระดับ คล้ายๆ กับระดับของรถยนต์ไร้คนขับเลยค่ะ ระดับ หนึ่ง Chain อันนี้คือทำงานตามลำดับขั้นตอนหรือกฎที่กำหนดไว้ตายตัว เช่น ดึงข้อมูลจากจุด A ไปใส่จุด B ระดับ สอง Workflow เริ่มมีความยืดหยุ่นขึ้น ใช้ แอล แอล เอ็ม ช่วยในการตัดสินใจบางอย่างภายในกรอบ Workflow ที่วางไว้ เช่น ช่วยร่างอีเมลตอบกลับโดยปรับเนื้อหาตามบริบท ระดับ สาม partially autonomous อันนี้คือสามารถวางแผนแล้วก็ดำเนินงานได้เองในขอบเขตงานที่จำกัด มีเป้าหมายชัดเจน เช่น agent จัดการคำร้องเรียนลูกค้า สามารถตัดสินใจได้ว่าจะตอบเอง ส่งต่อหรือหาข้อมูลเพิ่ม ระดับ สี่ fully autonomous อันนี้คือระดับสูงสุดเลยค่ะ คือทำงานข้ามโดเมนความรู้ได้ ตั้งเป้าหมายย่อยๆ เองได้ เลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมเองได้ เพื่อบรรลุเป้าหมายใหญ่ที่ซับซ้อน ถ้ามองณปัจจุบันนะคะ ประมาณต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย การใช้งานส่วนใหญ่น่าจะยังอยู่ในระดับ หนึ่ง แล้วก็ สอง ค่ะเริ่มมีการทดลองระดับ สาม เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนระดับ สี่ นั้นยังถือว่าอยู่ในช่วงตั้งไข่แล้วก็งานวิจัยเป็นหลักค่ะ
ครับครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ ศักยภาพจริง ๆ ของ Agentic เอ ไอ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบได้มหาศาลขนาดไหนครับ มีการคาดการณ์ไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ มีการคาดการณ์ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่สูงมาก ๆ เลยนะคะ อย่าง McKinsey เขาประเมินว่า generative เอ ไอ โดยรวม ซึ่ง Agentic AI ก็เป็นส่วนสำคัญเนี่ย มีศักยภาพเพิ่มมูลค่าให้กับ จี ดี พี โลกได้ปีละ สองจุดหก ถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ส่วน Gartner ก็คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบแปด นะคะ การตัดสินใจทางธุรกิจอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะถูกดำเนินการโดย Agentic AI ค่ะ เพิ่มขึ้นจากที่แทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยในปี สองพันยี่สิบสี่
โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่ปีนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก ๆ เลยนะครับ แต่พอมองย้อนไปถึงความท้าทายเรื่อง integration ที่ เอ็ม ไอ ที พบตะกี้นี้ มาดูแบบว่าทะเยอทะยานไปไหมครับ เราจะไปถึงจุดนั้นได้เร็วขนาดนั้นจริงหรือครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ตัวเลขคาดการณ์เหล่านี้แน่นอนว่ามันสะท้อนถึงศักยภาพ แล้วก็ทิศทางการลงทุนที่ภาคธุรกิจมองเห็นนะคะ แต่แน่นอนว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้จริง ก็ต้องอาศัยการพัฒนาอีกมาก ทั้งในด้านเทคโนโลยีเอง เช่น ความน่าเชื่อถือ ความสามารถในการให้เหตุผลที่ซับซ้อนขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือการปรับตัวขององค์กร กระบวนการทำงาน แล้วก็การพัฒนาทักษะของคนให้ทำงานร่วมกับ agent ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความท้าทายเรื่อง integration ที่ว่านั้นเป็นอุปสรรคสำคัญที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ค่ะ แต่ทิศทางแล้วก็แรงผลักดันมันก็มุ่งไปทางนั้นอย่างชัดเจนจริง ๆ ค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพกันแล้วนะครับว่า Agentic เอ ไอ เนี่ยคือก้าวต่อไปของ เอ ไอ ที่ไม่ใช่แค่คิด แต่ลงมือทำได้ด้วยตัวเอง มีองค์ประกอบสำคัญคือ แอล แอล เอ็ม เป็นสมอง มีความจำ แล้วก็มีเครื่องมือในการปฏิบัติงาน การเกิดขึ้นของแพลตฟอร์ม Low Code ก็กำลังทำให้เทคโนโลยีนี้เข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็มีศักยภาพมหาศาลเลยในการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของเรา
ใช่ค่ะ ศักยภาพมีมากจริง ๆ แต่ก็ต้องไม่ลืมความท้าทายที่ยังมีอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องการนำไปใช้จริงในองค์กร หรือ integration ที่เราคุยกัน ความน่าเชื่อถือในการทำงานของ agent เองหรือ reliability แล้วก็ประเด็นสำคัญเรื่องความรับผิดชอบหรือ accountability ค่ะ เมื่อ agent มีอิสระในการตัดสินใจมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องออกแบบแล้วก็กำกับดูแลอย่างรอบคอบมากๆค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันดูนะครับ ในอนาคตที่ผู้ร่วมงานดิจิทัลหรือ Agentic เอ ไอ เหล่านี้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในโลกการทำงานเนี่ย มันจะเปลี่ยนแค่วิธีการที่เราทำงานในแต่ละวัน หรือว่ามันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงโครงสร้างของงาน ตำแหน่งงาน หรือแม้แต่รูปแบบขององค์กรที่เราคุ้นเคยกันไปเลย น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ